สวัสดีครับสำหรับท่านที่กำลังมองหา กิจการนะครับที่ลงทุนน้อยทำง่ายกำไรเยอะนะครับกำไรมาก วันนี้ลุงผลขอพาไปชมครับ ขอนำเสนออาชีพดีๆที่น่าสนใจ นะครับ นี่คือกิจการรับซื้อขยะ รับซื้อของรีไซเคิลนะครับ กำไรดีมากเลยครับผมไปสัมผัสมาแล้วไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านมาแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เป็นขยะที่เป็นปัญหาของประเทศอยู่ทุกวันนี้ หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่า เราขายได้สามารถขายได้นะครับ ที่มีอยู่ในครัวเรือนของเราทุกสิ่งทุกอย่างพวกลังกระดาษพวกลังของเครื่องดื่ม พวกพลาสติกขวดน้ำพลาสติก อะไรต่างๆพวกเศษเหล็ก พวก ตะไอ ทองแดงทองเหลืองเหล็กสังกะสีอะไรพวกนี้นะครับขายได้หมดเลยครับผม ครับแล้วก็คนที่รับซื้อสินค้าพวกนี้เขาก็จะนำไปขายต่อครับ ขายต่อได้กำไรดีมากเลยครับ ว่ากันว่ากำไรครึ่งต่อครึ่งเลยครับ สมมุติว่าเราลงทุน หนึ่งหมื่น บาทในวันนี้นะครับ กำไรก็จะได้ หนึ่งหมื่น บาท กลับคืนมาเหมือนกันครับเป็นสองเท่า นะครับเป็นสองเท่าเลยนะครับ นี่ครับ ด้านในของกิจการนี้นะครับกิจการที่ว่านี้ที่รับซื้อร้านที่ผมไปดูมานี่นะครับ เป็นคนหนุ่มครับเป็นคนหนุ่มไฟแรงอายุยังไม่ถึงสามสิบครับ กับภรรยาครับพากันทำเรียนจบปริญญามาแล้ว นะครับ มาจับงาน รับซื้อขยะรีไซเคิล เพื่อนำไปขายต่อนะครับ เขาเป็นคนหัวก้าวหน้านะครับนับว่าความคิดก้าวหน้ามากเลยครับ น่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับผมพอดีลุงผลไปเจอก็เลยน่าสนใจ รู้สึกสนใจรู้สึกประทับใจครับก็เลยมานำเสนอ ให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับนี่ครับของที่รับซื้อเสร็จแล้วก็จะนำไปขายต่อครับนี่ครับ ครับสุดยอดมากเลยครับกำไรมากนะครับท่านที่อยากทำอาชีพที่ ได้กำไรงามนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ลงทุนมากแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับ ทำแบบง่ายๆเลยครับรับซื้อมาแล้วก็ขายต่อไปนะครับ ส่วนลุงผลก็ไปไปดูไปชมนะครับเอาของไปขายด้วยครับเอา สิ่งที่เหลือใช้จากบ้านนี่แหละครับไปขายที่ร้านนี้นะครับ ก็เลยเกิดความสนใจเกิดความประทับใจก็เลยอยากแนะนำ สำหรับ ท่านที่กำลังมองหาอาชีพอยากทำอาชีพอยากเปิดกิจการ อยากเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรดีก็นี่เลยครับสุดยอดมากครับผม พวกขยะต่างๆนี่แหละครับ ทำเงินได้อย่างมหาศาล ครับ ตามบ้านตามช่องของเรามีขยะก็นำไปขายได้ครับ เขารับซื้อทุกอย่างที่ เอาไปรีไซเคิลต่อได้ พวกขวดแก้วขวดพลาสติกเหล็กต่างๆนี่ครับมันไปหลอมทำมาใหม่ได้ครับ ทำมาขายใหม่ได้เป็นสินค้าออกมาใหม่ได้ครับ ดีกว่าทิ้งไปเปล่าๆนะครับ หลายท่านก็จะทราบดีอยู่หรอกนะครับ น่าจะทราบกันดีอยู่ว่า ของพวกนี้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ สามารถนำมา หลอม ทำเป็นสินค้าใหม่ออกมานะครับ นี่ครับพวกลังเครื่องดื่มต่างๆครับ ขายได้หมดครับ คนที่รับซื้อนี่เขาได้กำไรดีมากครับคนที่เขาเปิดร้าน ซื้อพวกนี้นะครับซื้อขยะรีไซเคิลนี่ครับ ผมก็เลยเห็นว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจมาก ครับถ้ายังหนุ่มยังแน่นก็อยากจะทำอยู่เหมือนกันละครับ ครับ <laughs> นี่ดูครับ ครับนี่พวกพวกที่เขาบรรจุไว้แล้วนี่เขาจะนำไปขายต่อนะครับนี่อยู่ด้านในครับพวกท่อ พี วี ซี พวก อะไรต่างๆพวกนี้ขายได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกถุงพลาสติกครับนี่นี่นี่เจ้าหน้าที่เขากำลัง พนักงานเขากำลังแยกคัดแยกอยู่นี่ครับพวกถุงพลาสติกที่เป็น ถุงพลาสติกเหนียวนะครับที่ที่ไม่ใช่เราจับดูแล้วไม่ดังกรอบแกรบนะครับที่เหนียวเหนียวนุ่มๆนะครับ ขายได้ครับอันนี้ไป ไปหลอมมาทำเป็นพลาสติกอย่างอื่นได้ครับนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ครับเราถ้าเรามีเราก็สามารถนำไปขายได้ครับ พวกพลาสติกที่หุ้ม แพ็กเกจของเครื่องดื่มน้ำดื่มอะไรพวกนี้นะครับมันจะเหนียวเหนียวนะครับ พวกนี้ขายได้ครับ ครับดูครับพวกลังเครื่องดื่มต่างๆนี่ครับ น่าสนใจมากเลยครับผมไปเห็นแล้วก็เกิดความ สนใจครับ สนใจว่าเอ๊ะเขาเรียนจบมา ใหม่ๆเรียนจบปริญญามาแล้วมาทำอาชีพนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันมันน่าทึ่งครับ น่าทึ่งแล้วก็ มีเงินมีทอง รวดเร็วครับ ถือว่าเป็นเถ้าแก่เป็นเถ้าแก่เนี้ยเลยครับ สุดยอดมากครับ ก็เลยอยากแนะนำครับอยากแนะนำ ลงทุนน้อยๆก็ได้ครับเริ่มเริ่มต้น ด้วยทุนที่ไม่มากนัก ถ้าที่ทางไม่มีก็เช่าไปก่อนก็ได้ครับมีที่เก็บสต็อกสินค้าสัก งานหนึ่งนี่ก็ใช้ได้แล้วครับโอเคเลยครับ อันนี้เขาก็เช่าอยู่นะครับตอนนี้แต่ไม่นานเขาจะซื้อเป็นของตัวเองแล้วครับ เนี่ยครับ ทำเป็นที่เก็บ กันแดดกันฝนพอได้ระบายสินค้าออกไปเรื่อยๆนะครับ ครับลุงผล เห็นว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจก็เลย นำมาให้รับชมครับ ท่านใดที่สนใจอยากทำก็ลองทำดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าสนใจ สาระดีๆแบบนี้ก็ กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงผลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อไปครับลุงผลจะนำสาระสิ่งดีๆมาฝากกับท่านผู้ชม